They call me a god. They call me.
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับ อยู่กับอันปฏิพัทธ์ออโต้เหมือนเดิมนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ น่าจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นสำหรับตัวรถกระบะ 4 ประตูเกียร์ธรรมดา ขับเคลื่อน 2 ล้อ แต่ได้รถปีใหม่ ซื้อในราคาถูก และยอดผ่อนสบายกระเป๋า ออกได้ทุกอาชีพ ออกได้ทั่วประเทศไทย ต้องขอให้ดูคันนี้เป็นตัวเลือกไว้ก่อนได้เลยนะฮะ ใครที่สนใจนะครับ อยากติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ add ไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ หรือว่าจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรงก็ได้นะครับ ช่องทางใดสะดวกก็ติดต่อช่องทางนั้นได้เลยนะฮะ ยินดีให้รู้จักกับ NISSAN NAVARA ครับ ตัวเนี้จะเป็นตัว SPORTECH 2.5 VL มันจะมี 2 ตัวนะครับ SportTech เนี่ยจะมีเป็นตัว V แล้วก็จะมีเป็นตัว VL ตัว E ไม่มีนะครับ หลายคนบอกว่ามีตัว E ด้วยนะ ตัว E ไม่มีนะครับ มันจะมีเป็นตัว V แล้วก็มีเป็นตัว VL นะครับสำหรับตัวรถเนี่ยเป็นสีขาวเดิมโรงงาน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม หรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายนะครับ อันนี้ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องตัวคุณภาพ ถ้าเกิดอย่างซื้อหรือรับรถไปแล้วพบเจอ เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะฮะ อย่างตัวกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นตัวลายฮันนี่นะครับ สีดำเงา แล้วก็กรอบกระจังหน้าก็จะเป็นตัวแบบโครเมียมนะครับ โลโก้นิสสันก็จะเป็นแบบโครเมียม ไฟหน้าครับจะเป็นตัวโปรเจคเตอร์ แล้วก็เส้นไฟด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นตัว Daytime Running Light ตัดหมอกกรอบตัดหมอกนะครับ มีมาให้ครบ นี่คือตัวท็อป ถ้าเกิดเราพูดกันแบบง่ายๆเลยนะตอนนี้เป็นตัวท็อปเกียร์ธรรมดาขับเคลื่อน 2 ล้อนะฮะ เรามาดูตัวเครื่องยนต์กันต่อครับ เครื่องยนต์ 2.5 เนี่ยนิสสันเนี่ยเป็นตัวรถที่ body ใหญ่นะฮะ ฝากระโปรงหน้าค่อนข้างหนักนิดนึงนะครับ เพราะว่าในเรื่องตัวความแข็งแรงด้วยแหละนะฮะ มันเลยอาจจะมีหนักกว่าเกือบเกือบเท่ากับตัวรีโวนะ แต่ว่าน่าจะเบากว่ารีโวนะครับ เครื่องยนต์ 2.5 ลิตรเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างเด่นนะฮะ เพราะว่าอะไรประหยัดน้ำมันนะครับนาวาร่านี่ถือว่าใกล้เคียงอีซูมากนะ ประหยัดน้ำมันมากนะครับ เป็นตัวเครื่อง 2.5 ดีเซล YD 25 DDTI VGS Turbo นะฮะสำหรับอย่างตัวสูงเนี่ยหรือว่า cab เนี่ยจะมีฝาเครื่องมาให้นะครับ แต่ถ้าเกิดตอนเดียวจะไม่มีเป็นตัวฝาเครื่องมาให้นะฮะ ก็หลักๆเลย ABS อะไรพวกนี้มีมาให้ครบหมดนะครับ แต่ว่าการวางตำแหน่งเนี่ยพวกแบบรถอย่างโซนพวกนี้เนี่ยมันจะวางตำแหน่ง ABS อีกแบบหนึ่งอันนี้ก็น่าแปลกนะฮะ แต่ว่ามันจะย้ายไปอยู่หลังตัวแบตเตอรี่นะครับคานบนคานล่าง แก้มด้านซ้าย แก้มด้านขวานะฮะตัวตะเข็บต่างๆนะครับสำหรับแก้มเนี่ยมันจะออกมาบานกว่ารถรุ่นอื่นนิดนึงนะฮะแต่ว่าตัวตะเข็บนี่คือดูง่ายเลยนะครับน็อตค้ำซอกในฝากระโปรง ตัวน็อตฝากระโปรงฉนวนกันความร้อนหลังแผงเครื่องยนต์ฉนวนกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์บนฝากระโปรงอะไรพวกนี้ทุกอย่างอยู่ครบทั้งหมด ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้ แล้วก็ service ให้กับลูกค้าใหม่หนึ่งรอบก่อนส่งมอบ อีกอย่างเนี่ยในเรื่องตัวการรับประกันเนี่ยคุณซื้อ Navara SportTech คันนี้กับทางร้านเราไปเราก็มีการรับประกันให้ เรารับประกันเครื่องเกียร์ 6 เดือน 10,000 โล แล้วก็รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้นานอีก 1 ปี สปาภายในเครื่องยนต์ สปาภายในห้องโดยสาร ตรงนี้คือฟรี ไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายนะครับ เรามาดูตัวด้านข้างกันต่อครับ อย่างโครงสร้างรถเนี่ยพวกนี้มันเป็นตัวโครงสร้างนิรภัยอยู่แล้วนะฮะ GOA ก็คือความแข็งแรงมีมาตั้งแต่โรงงานอยู่แล้วนะครับด้านข้างเนี่ยตรงนี้เรามีการขัดสีไปแล้วรอบหนึ่งแต่เดี๋ยวก่อนส่งมอบเราก็จะมีการขัดสีกับลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะฮะแม็กเนี่ยจะเป็นตัว two-tone นะครับสีอลลอยนะฮะเทาแล้วก็ตัดด้วยตัวขอบสีเงินนะครับยางโตโยครับตัวนี้นะฮะเป็นปี 2000 เป็นยางปี 17นะครับแต่ว่าในเรื่องตัวการใช้งานเนี่ยคือมันน้อยมากแต่สมมุติว่า อย่างคุณลูกค้าบางท่านอาจจะซีเรียสนะครับมาคุยกันหน้าร้านอีกทีหนึ่งได้ตรงนี้เรื่องเล็กน้อยนะฮะเราเอาให้จัดไฟแนนซ์ให้ผ่านก่อนเวลาอะไรหลายๆอย่างเนี่ยคือมันเดินไปข้างหน้าแล้วปุ๊บบางอย่างบางจุดตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้อาจจะติดนิดนึงแก้ไขได้แป๊บเดียวเสร็จนะฮะแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับก็จะตัดด้วยโครเมียมอันนี้ก็จะเป็นตัวหลอด LED นะครับสวยมากนะ ไล่ขึ้นมานะฮะก็จะเป็นตัวกระจกทุกบานนะครับ เป็นของเดิมจากโรงงานมันก็เหมือนกับโตต้ากับของมิตซูอะไรประมาณนี้ก็คือถ้าเกิดเป็นตัวกระจกแท้เนี่ยมันจะมีเป็นตัวโลโก้ของในแบรนด์รถแต่ละรุ่นนั้นอันนี้ก็จะมีเป็นตัวเขียนว่านิสสันตรงรุ่นเลยนะฮะของแท้เสา A คู่หน้าเดิมนะครับเสากลางนะฮะ balance ตัวรถไม่เสียนะครับทุกอย่างคืออยู่ในตำแหน่งเดิมหมดแล้วก็ตัวเสาค้ำท้ายหัวเก๋งนะฮะคือปัจจัยหลักสำคัญสำคัญเลยอย่างของพวกนี้นะครับแล้วก็คิ้วกันสาดซ้ายขวามือเปิด4บานก็จะเป็นแบบโครเมียมขอบกระจกก็จะเป็นตัวโครเมียมด้วยเช่นเดียวกันนะฮะบันไดข้างมีมาให้ครบนะครับอย่างตัวด้านนงด้านในอะไรพวกนี้เดี๋ยวอันนี้เราค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะถ้าเกิดอย่างส่วนใหญ่นะครับอย่างหลายๆท่านมาดูรถเนี่ยเขาจะแกะดึงตรงนี้ดูนะเยอะถามว่าของเราแกะดูได้ไหมแกะดูได้เหมือนกันนะฮะแต่แผ่นเพจอยู่ไหนล่ะแผ่นเพจจะอยู่ฝั่งคนขับนะครับแต่ถ้าเกิดอย่างฝั่งคนข้างๆคนขับไม่มีนะฮะส่วนใหญ่จะอยู่ทางด้านฝั่งขวามือทั้งหมดแม่น้ำกลมคมสวยเห็นอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ไม่เบี้ยวไม่ผิดรูปนะฮะเว้นตะเข็บระยะช่องไฟนี่คือสวยเลยนะครับมันต้องแบบนี้นะสีเนี่ยก็ต้องแบบนี้ขาวก็ต้องขาวให้จริงนะครับถ้าเกิดถามว่าปี 18 เนี่ยเท่ากับว่าอายุตัวรถ4 ปีด้วยกัน4 ปีแล้วคุณลูกค้าได้สภาพแบบนี้โอ้โหโคตรคุ้มเลยนะฮะมันใหม่ด้วยแหละนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทุกอย่างสามารถตรวจสอบได้ทั้งหมดอย่างถ้าเกิดแบบตัวรถเนี่ยมีปัญหาอะไรพวกนี้คือเราไม่ต้องมารอแก้กันในช่วงของจังหวะที่มันจวนตัวอย่างรถเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็มีการเช็คแล้วเครื่องเป็นยังไงเกียร์เป็นยังไงเบรกเป็นยังไง ABS โชว์ไหม หรือว่าโครงสร้างรถเนี่ย body ด้านหน้าเป็นยังไง ด้านข้างซ้ายขวาเป็นยังไง ตัวด้านท้ายตรงนี้เป็นยังไงนะครับ อันนี้เราก็จะมีการเช็คไว้ก่อนอยู่แล้ว เรื่องเล็กน้อย เพราะนั้นเนี่ยอย่างถ้าเกิดคุณลูกค้ามาลองเนี่ยก็ต้องเจอรถรถก็ต้องดีที่สุด และรถก็พร้อมใช้เลยนะตอนนั้นนะครับ จุดเด่นนะฮะอีกอย่างก็คือจะเป็นตัว sport bar มีโลโก้ Sportech นะฮะชัดเจนก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับสำหรับตรงนี้เป็น sport bar นะอันนี้เรียกว่า sport bar นะครับแล้วก็แม็กคู่หลังนะฮะก็เป็นยางโตโยนะครับล้อแม็กอลลอยเหมือนกันคราวนี้เนี่ยตัวด้านท้ายครับฝาท้ายเดิมรถไม่เคยโดนชนท้ายมาแน่นอนนะฮะสำหรับตัวรถเนี่ยมันมีการใช้งานมา อาจจะมีการเก็บรายละเอียดบ้าง อันนี้เป็นเรื่องปกตินะฮะเพราะว่ารถมีการใช้งานมา ตรงนี้คือเราไม่ได้ปฏิเสธลูกค้าเลยแม้แต่นิดเดียว แต่เราสามารถทำให้รถเนี่ยมันใหม่เหมือนออกห้างป้ายแดงได้นะฮะอายุตัวรถแค่4 ปีนะครับตรงนี้คือเรื่องจิ๊บจ้อยเลย สภาพมันมาดีอยู่แล้ว เพราะนั้นเนี่ยเราแค่เก็บทำความสะอาดเล็กๆน้อยๆแล้วก็ในเรื่องตัวออปชั่นทุกอย่างคือมันก็ใช้งานได้ตามปกติเหมือนเดิมนะฮะไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะมือเปิดฝาท้ายก็จะเป็นแบบโครเมียม ตัวกล้องมองหลังนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวล็อกฝาท้ายนะนี่ถือว่าดีนะเพราะมันจะได้แข็งแรงด้วยแล้วก็เพื่อความชัวร์ด้วยแม็กไลเนอร์นะครับก็จะเป็นของเดิมจากโรงงานเดี๋ยวตรงนี้ก็จะมีการลงน้ำยาดำให้กับลูกค้าใหม่นะฮะไฟเบรกตรงที่ 3 อยู่ตรงหัวเก๋งแล้วก็เสาอากาศก็จะเป็นตัวแบบครีบฉลามนะฮะยังตัวสูงเนี่ยขับ2เนี่ยเกียร์ธรรมดาตัวเกียร์ออโต้เขาจะเรียกว่า Caliber นะครับซึ่งนาวาร่าเนี่ยถ้าเกิดเราดูจากตัวเตี้ยตัวสูงเนี่ยบางคนดูไม่ออกนะอย่างสมมุติว่าอย่างเอาตัวสูงอันนี้เนี่ยไปเอาบันไดข้างออกดูไม่ออกนะครับบางคนบอกว่าดูจากสติ๊กเกอร์ไงสติ๊กเกอร์ก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ต้องดูในเรื่องตัว rate การจัดไฟแนนซ์ดีๆอย่างบางคนถามว่าเคยมีการจัดไฟแนนซ์ตัวเตี้ยไปเป็นตัวสูงไหมมีนะครับเพราะว่าอย่างไฟแนนซ์บางคนเนี่ยเขาอาจจะยังไม่รู้ตรงนี้เลยเพราะนั้นเนี่ยมันก็ต้องดูในองค์ประกอบอะไรหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวพงตัวเพจอะไรพวกนี้ทุกอย่างคือมันต้องอยู่ครบทั้งหมดถ้าเกิดเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยแบบตาสีตาสาเนี่ยโครงสร้างรถมันไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากอยู่ใน lightweight ใกล้เคียงกันเพิ่มมาแค่ในเรื่องตัวบันไดข้างแล้วก็แหนบที่อยู่บนเพลาและอยู่ใต้ล่างเพลา ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปเราเข้าดูด้านในกันต่อครับเรามาดูด้านในกันบ้างนะฮะสำหรับภายในเนี่ย ถ้าเกิดถามในเรื่องตัวแอร์แบ็กนะครับสำหรับตัวโฉมนี้นะ ก็จะเป็นตัวแอร์แบ็กคู่หน้านะครับเป็นตัวแอร์แบ็กคู่หน้า แล้วก็ ตัวแดชบอร์ดเนี่ยตัวคอนโซลเนี่ยมันก็จะเป็นขนาดใหญ่เลยนะครับเพื่อว่ารองรับกับตัวรถ body ด้านนอกด้วย เคสเก็บของด้านหน้า1ช่องตัวหนังสือคู่มือมีมาให้นะครับ อย่างแบบนี้เนี่ยคือครบเลยมันเป็นตัวหนังสือคู่มือวิธีการใช้งานตัวรถไม่ใช่เป็นตัว book service นะครับ อย่างว่าบางทีในรถแต่ละคันอาจจะมี book service มาหรือว่าอาจจะไม่ได้มีเป็นตัว book service มานะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรมากสำหรับอันมองนะแต่ คราวนี้เนี่ยเราก็ต้องดูในเรื่องตัวหน้างานแล้วว่า ถ้าเกิดอย่างความสมบูรณ์ของตัวรถเนี่ยคือมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็อีกอย่างที่มันแปลกนะฮะคือจะเป็นตัวช่องต่อไฟเนี่ยเยอะหรือว่าช่องเสียบบุหรี่เนี่ยเยอะ นะฮะคือเอาใจคนรักคนดูดบุหรี่หรือเปล่าเนี่ยก็ไม่แน่ใจนะฮะเพราะว่าไปมีตัวช่องวางของด้านบนตรงนี้นะครับ1ช่อง ก็คือเป็นตัวช่องเสียบไฟแหละนะครับ มันแปลงมาเรามีตัวอะแดปเตอร์ต่อก็ต่อได้เลยนะฮะ ไฟผ่าหมากนะฮะอยู่ตรงกลางนี้เลยนะครับแล้วก็หน้ากากคอนโซลเครื่องเล่นนะฮะเป็นตัวสีดำ piano black แล้วก็พลาสติกสีบรอนซ์เงินนะครับหน้าจอเนี่ยจะเป็นตัวจอ Kenwood มี navigator นะฮะอย่างที่บอกนะครับว่านี่คือเป็นตัว VL VL เนี่ยหมายความว่าคือตัวท็อปสุดนะครับถ้าเกิดเป็นตัว V เนี่ยคือเป็นตัวรองท็อป navigator เชื่อมต่อบลูทูธอะไรพวกนี้ใช้งานได้ตามปกตินะฮะเราจะเห็นว่านาวาร่ากับอีซูในช่วง lightweight ไล่เลี่ยปีกันประมาณเนี่ยจะเป็นตัวจอ Kenwood แบบนี้แหละนะฮะยังไม่เปลี่ยนเป็นตัวของอย่างแบบตรงรุ่นหรือว่าเอาระบบซอฟต์แวร์ของตัวเองมาพัฒนาอะไรประมาณนี้ก็คือยังเป็นตัวซอฟต์แวร์เนี่ยซอฟต์แวร์ตรงเนี้ยหมายถึงไอตัว Navigator เนี่ยก็คือของ Isuzu นั่นแหละ ไอตัว Navigator ตรงเนี้ยมันก็เหมือนกับเป็นของนาวาร่าแหละแต่ตัวจอเนี่ยยังต้องใช้เป็นตัวจอของ Kenwood อยู่นะฮะ แต่พอ Isuzu Blue Power มาปุ๊บมันก็จะเป็นตัวจอของ Isuzu แบบใหม่อีกทีหนึ่งคือไม่ใช้เป็นตัวจอของ Kenwood แล้วอันนี้ก็ลองไปดูได้ได้มีการทำคลิปลงใน YouTube แล้วสำหรับตัวรถ Isuzu นะฮะแล้วก็แอร์นะครับอันนี้ให้มาดีนะก็จะเป็นตัวปรับออโต้เป็นออโต้กึ่งอนาล็อกแต่ว่าเป็น dual zone นะฮะปรับแยกอิสระซ้ายขวาได้เลยนะครับด้านล่างก็มี HDMI แล้วก็ USB 1 ช่องช่องเสียบไฟ 1 ช่องนะครับแล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยจะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบ6 speed นะฮะ อย่างตัวนี้เนี่ยมันยังไม่มีเป็นตัว shift lock เกียร์มาให้แต่เสน่ห์ของมันเนี่ยคือการกดลงพอเวลาที่เราจะเข้าเกียร์ถอยหลังนะฮะเท่ากับว่า5เกียร์ นะครับเป็นตัว5เกียร์1เกียร์ถอยหลังนับกันแบบนี้ได้นะครับแล้วก็ตัวเปิดไฟด้านท้ายนะฮะสำหรับอยู่ตรงตัวคอนโซลกลางแล้วก็หนงหนังนะครับที่พักแขนตรงกลางด้านในช่องเก็บของเนี่ยมีช่องเสียบไฟ1ช่องนะครับ Engine Start นะฮะ ที่ปัดน้ำฝนเนี่ยยังไม่สามารถออโต้ได้นะครับแต่ว่าไฟหน้าเนี่ยออโต้ได้ Engine Start พวงมาลัยก็จะเป็น3ก้านนะฮะ V Motion นะครับฝั่งทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นตัวมัลติมีเดียเลยส่วนทางด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นตัว cruise control แล้วก็ตัวปุ่มกดรับกดวางนะครับกระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้ามีตัว central lock มองข้างแล้วก็พับกระจกมองข้างก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกัน ส่วนตัวกุญแจเนี่ยเป็นกุญแจแบบ คือเป็นรีโมทคล้ายๆคลึงกันหมดถ้าเกิดอย่างเป็นนิสสันนะฮะ มาร์ทก็เป็นแบบนี้นะครับไม่ค่อยได้มีความหวือหวาอะไรมากแต่ถ้าเกิดนับกันในเรื่องตัวออปชั่นเนี่ยสำหรับตัวท็อปเนี่ยมีมาให้ถึงขนาดเนี้ยอันนี้ถือว่าโอเคเลยนะฮะแล้วก็กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับตัวไฟอ่านแผนที่เนี่ยอันนี้หลอดเล็กไปนิดนึงแต่ว่าเป็นตัวหลอด LED นะครับแล้วก็ที่บังแดดมีกระจกแต่งหน้าไฟออโต้นะฮะ แล้วก็ไฟ เพดานตรงกลางนะครับเบาะเนี่ยก็จะเป็นตัวเบาะหนังสีดำมีรูระบายความร้อนนะฮะแล้วก็ตัดด้วยสีเทาอ่อนนะเป็นประมาณนี้แล้วก็อย่างก็คือในเรื่องตัวความกว้างนะครับถึงตัวคอนโซลเนี่ยเราดูจากด้านนอกเนี่ยหรือว่าโดยสายตาเปล่าเนี่ยมันจะใหญ่ แต่ในเรื่องตัวการโดยสารอะไรพวกเนี้ยข้างหน้าถือว่าไม่ติดเลยนะฮะอย่างถ้าเกิดเอาแบบที่อ่านนั่งถนัดเนี่ยสำหรับคนที่สูง170ขึ้นไปเนี่ยประมาณเนี้ยถือว่ากำลังดีเลยแต่ถ้าเกิดอย่างบางคนอาจจะขายาวนิดนึงก็ล่นลงมาหน่อยก็ได้ เพื่อให้ขาพอเวลาเราขับในระยะทางไกลเนี่ยคือมันจะได้ไม่เมื่อยมากนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าอย่างเกียร์ธรรมดาหรือว่าออโต้เนี่ยสำหรับนาวาร่าเนี่ยประหยัดมากนะฮะนี่คือประหยัดมากจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราลองดูเนี่ยเฉลี่ยต่อกิโลเมตรนะฮะถือว่าไม่เยอะเลยออกต่างวันเนี่ยก็สบายๆและลุยได้หลายๆที่นะฮะบางคนอาจจะบอกว่าพวกแบบอย่างตัวอัตราทดมันอืดไปนิดนึงมันเป็นเรื่องปกติครับเพราะว่ามันเน้นในเรื่องตัวการประหยัดน้ำมันแต่ถ้าเกิดเราไหลไหลไหลเป็นช่วงปลายเนี่ยยังไงก็ขับสนุกอยู่แล้วแน่นอนขึ้นอยู่กับ skill play การขับรถของแต่ละคนด้วยนะฮะบางคนอาจจะไม่ต้องการขับเร็วบางคนอาจต้องการขับเร็วมันก็ไม่ได้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดอย่างจุดที่มันเป็นเอกลักษณ์เลยเนี่ยคือเครื่องยนต์ตัวนี้มันทำมาเพื่อความประหยัดอันนี้คือเป็นหลักนะฮะเดี๋ยวเราไปสู่กันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสับกันนี้อีกทีหนึ่งไปครับ โอเคนะฮะตัวปี 18 คันนี้เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ถือว่าในช่วงก่อนสิ้นปีนี้เนี่ยนิสสันเนี่ยถ้าเกิดเราลองนับดูมันจะเป็นตัวแบรนด์รองหลายคนจะมองกันเป็นแบบนี้แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่นะครับขึ้นอยู่กับใน ร้านแต่ละที่ด้วยในการมีสต็อก ในการได้ยอดจัดไฟแนนซ์ถึงอย่างมิตซูหรือว่าจะเป็นตัวพวกแบบอย่างนาวาร่าเนี่ยเราอาจจะเป็นตัวแบรนด์รองก็จริงแต่ถ้าเกิดอย่างซื้อกับที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้เนี่ยคุณได้ยอดจัดไฟแนนซ์แบบท่วมๆเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้ลูกค้าที่มีเครดิตคือฟรีดาวน์ได้แน่นอนไม่ต้องใช้เงินออกรถนะฮะราคาสับกันนี้นะครับ 599,000 ถามว่าแพงไหมไม่นะครับคุณได้รถปี 18 คุณได้รถตัวท็อปและคุณได้เป็นตัวพิเศษแบบนี้ด้วยนะฮะโคตรคุ้มและอย่างรถกระบะมันไม่มีความว่าจุกจิกอยู่แล้วนะฮะสบายๆใช้งานกันยาวๆดูแลรักษากันได้ง่ายนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้มาในราคา 599,000 ฟรีเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงฮะจอง300นะครับฟรีจัดโอนให้10,000ขับฟรีสูงสุด3 เดือนฟรีภาษีพรบ นะฮะในเรื่องตัวการรับประกันหรือว่าการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องการเช็คการ service อะไรต่างๆพวกนี้เราดูแลและรับผิดชอบไปทั้งหมดเพราะนั้นคุณลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงเลยรถพร้อมใช้งานสำหรับทุกคนอยู่แล้วในวันนี้มารับรถเนี่ยเหมือนเราได้ออกนิสสันป้ายแดงเลยก็ว่าได้ลืมบอกไปอย่างไม่ 40,000 โลถือว่าไม่เยอะสำหรับรถ 4 ปีนะครับเพราะนั้นใครสนใจก็ add ไลน์กันเข้ามาได้เลยหรือ inbox กันเข้ามาได้เลยหรือจะโทรมาก็ได้เลยนะครับฝากไว้ด้วยนะฮะหวังว่าเราจะได้เจอกันสักวันหนึ่งที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้และเห็นคุณลูกค้าได้เป็นเจ้าของ Navara Sportech คันนี้และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ